Hello, it's me.
ครับก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับ วันนี้ผมมาสรุปข่าวให้ฟังแล้วนะวันนี้เป็น EP ที่ 11 นะครับผม สรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟให้กับ ท่านผู้ชมฟังนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีหุ้น AAV นะครับ LANNA นะครับ TMT นะครับแล้วก็ NER นะครับผม ก็ก่อนที่เราจะไปฟังข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟกันนะครับก็ เช่นเคยนะครับก็อยากจะขอฝากเพจนะครับผมขี่ช้างช้อนหุ้นแฟนเพจนะครับแล้วก็ช่องขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับ ให้ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับเพราะว่าผม ตั้งใจทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่จะเผยแพร่แล้วก็เป็นองค์ความรู้ให้กับ เหล่าชาวนักลงทุน ทั้ง หลายๆท่านนะครับรวมถึง คนที่ยังไม่เคยได้เข้ามาลงทุนก็ได้ อยู่ในช่วงที่กำลังศึกษาหาความรู้เนี่ยครับผมก็ ตั้งใจให้กับกลุ่มนี้ได้รับผลประโยชน์ด้วยนะครับ เนาะก็ยังไงก็ขอฝากขี่ช้างช้อนหุ้นไว้ด้วยนะครับผม ยังไงเดี๋ยว เราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับที่ข่าวแรกนะครับผม
Ready, go!
ครับข่าวแรกนะครับเป็นข่าวของ AAV นะครับ AAV ผลงาน Q1 กำไรเนี่ย 359.4 ล้านบาทนะครับรับอานิสงส์อุตสาหกรรมการบินฟื้นนะครับผมเขาบอกว่าพลิกกำไรเนาะเดี๋ยวเราดูงบการเงินนิดนึงนะครับ บริษัทเอเชียเอวิเอชั่นจำกัดมหาชนนะครับ เมื่อปี 65 นะครับผม โอ้ขาดทุนนะครับ อยู่ที่ 8,000 กว่าล้านบาทนะครับแต่ปีนี้ตอนนี้พลิกมาอยู่ที่ 359 แล้วนะครับผมเนาะ LA ยังขาดทุนยังติดลบอยู่นะครับผม อัตรากำไรเนี่ยพลิกกลับมาได้กำไรแล้วนะครับ คาดว่าปีนี้อาจจะมีปันผล ด้วยเนาะ แล้วก็ PBV เนี่ยยังอยู่ที่4เท่านะครับผม ยังไปต่อได้นะครับ ข่าวด้านในนะครับผม จากมิติหุ้นนะครับก็ขอขอบคุณมิติหุ้นด้วยนะครับ เขาบอกว่า AAV นะครับผลงาน Q1 เนี่ยพลิกกำไรเนาะ 359.4 ล้านบาท รับอานิสงส์อุตสาหกรรมการบินที่เริ่มฟื้นตัวนะครับหลังจากช่วงโควิดเนาะบมจ.เอเชีย เอวิเอชั่นหรือ AAV นะครับแจ้ง ตลาดหลักทรัพย์ว่าผลประกอบการในไตรมาสแรกปี 66 เนี่ยบริษัทพลิกทำกำไรได้แล้ว 359.4 ล้านบาท จากช่วงเวลาเดียวกันของปี 65 ที่ขาดทุนถึง 2,370.6 ล้านบาท เนื่องจากอุตสาหกรรมการบินนะครับยังคงฟื้นตัวต่อเนื่อง จากความต้องการเดินทางของนักท่องเที่ยวของประเทศจีนและก็ประเทศอื่นๆด้วยนะครับรวมถึงการเปิดด่านพรมแดนของประเทศเพื่อนบ้าน อีกทั้งได้รับการสนับสนุนจากนโยบายของรัฐและก็การท่องเที่ยวนะครับผม ทีนี้เรามาดูตารางหุ้นกันนะครับ นะโอ้ หุ้นนะครับนะตอนนี้ AAV อยู่ที่ 2.82 บาทนะครับ นี่ถือว่า กำลังจะเป็นไปได้สวยนะผมว่านะกำลังจะเป็นไปได้สวยเลย ซึ่งราคานะครับที่ผมให้ แนวรับไว้นะครับแล้วต้องไม่ต่ำกว่านี้เนาะก็คือ 2.72 บาทนะครับส่วนแนว ต้านเนี่ย เราก็ไปดูที่ ไฮเดิมนะครับไฮก่อนหน้านะครับผม อยู่ที่ 3.12 บาทเนาะแต่ว่ากราฟนะครับจะต้องเลี้ยงตัวขึ้นไปเรื่อยๆเนาะอย่าให้มันหลุดเส้นค่าเฉลี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเส้นสีน้ำเงินหรือว่าเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ราคาที่ตอนนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยราคาที่คาดว่าน่าจะลงทุนเนี่ยก็ราคานี้ได้นะครับผมเพราะว่าถือว่าใกล้เคียงกับ เส้นค่าเฉลี่ยด้วยนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะผมว่านะ ตัวนี้มันน่าสนใจดีนะครับ AAV นะครับผม ข่าวต่อไปนะครับเป็นของลานานะครับลานาเปิดกำไรคิวแรกเนี่ย แต่ 780.67 ล้านบาทนะครับรับผลบวกปริมาณราคาถ่านหินเอทานอลโตนะครับผม ข่าวด้านในนะครับผมก็มาจากมิติหุ้นเหมือนกันนะครับเขาบอกว่า ลานารีซอร์เซสหรือลานา แจ้งตลท.ว่า ผลดำเนินงานปี 66 นะครับในไตรมาสแรกเนี่ยบริษัทมีกำไรแล้ว 780.67 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วประมาณ 26.89% เทียบกับช่วงเดียวกันของปี 65 นะครับที่มีกำไรอยู่แค่ 15.24 ล้านบาท เนื่องจากปริมาณแล้วก็ราคาขายถ่านหินเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับผมโดยเฉลี่ยนะปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็รวมถึงราคาขายเอทานอลเนี่ยก็มีปริมาณที่มากขึ้นด้วยครับผม เรามาดูหุ้นกันก่อนนะครับ LANNA นะครับผม LANNA รีซอร์ส ราคานะครับเริ่มทำฟอร์มในแนวที่ว่าจะ ขึ้นมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยนะครับผมสีน้ำเงินนี่นะ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปนี่ราคาพยายามยืนเหนือเส้น EMA สีแดงแล้วก็กำลังจะมาทดสอบเส้นสีน้ำเงินนะครับมันก็จะเหมือนประมาณนี้ เหมือนอันนี้นะครับ เนาะราคาเนี่ยพยายามยืนเหนือแดงแล้วก็ ขึ้นไปเหนือน้ำเงินได้แต่มันก็ตกลงมานะครับดังนั้น เวลาที่กราฟจะเปลี่ยนทรงหรือเปลี่ยนโมเมนต์เป็นแนวขาขึ้นเนี่ย ราคากราฟเนี่ยจะต้องไต่ อยู่บนเหนือเส้น EMA สีน้ำเงินนี่ก่อน นะครับแล้วค่อย เลี้ยงตัวเองนะครับแล้วค่อยทยอยขึ้นไปเนาะแต่ถ้าอย่างเงี้ยผมมองว่า สะสมได้นะครับLANNAนะ ดูจากแนวโน้มแล้ว ราคา ก็ถือว่า พยายามทำฟอร์มนะครับพยายามทำฟอร์มที่จะขึ้นมานะครับผม ตรงจุดนี้สามารถ ทยอยสะสมได้บ้างเหมือนกันนะครับผมราคา15 บาทนะครับ แนวรับ เราจะอยู่ที่14 บาทนะครับที่จริง ถ้าหลุดจาก14 บาทเนี่ยควร stop loss ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลงค่อนข้างแรงนะครับถ้ามันหลุดต่ำกว่า14 บาทนะครับผม แนวต้านนะครับก็ผมมองว่า ยังปล่อยไหลได้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากจะเอาเป็นแนวๆไปนะครับก็ยังจะอยู่แนวนี้นะหรือว่าปล่อยไหลๆไปได้เลยนะผมมองว่าถ้ามันขึ้นเนี่ยมันอาจจะไหลขึ้นไปได้นะครับ อาจจะขึ้นไปถึง ประมาณ24 บาทอันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เนาะถ้า ผลประกอบการมีการตอบสนองไปในทางที่ดีเรื่อยๆนะครับ โมเมนตัมเริ่มมานะครับผมจะบอกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวของหุ้น TMT นะครับผม TMT เนี่ยอวดกำไร Q แรกไตรมาสแรกเนี่ยแตะ 204.75 ล้านบาทนะครับโตแล้ว 61.3% นะขานรับธุรกิจเหล็กฟื้นนะครับ ข่าวอันนี้ก็มาจากมิติหุ้นเหมือนกันนะครับผมบมจ. TMT Steel หรือ TMT แจ้งตลท.ว่า งบไตรมาสแรกนะครับปี 66 เนี่ยบริษัทมีกำไร 204.75 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 61.30% 61.30% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวเวลาเดียวกันเนี่ยของปี 65 เนี่ยที่มีกำไรอยู่ที่ 6.94 ล้านเนี่ย เนื่องจากราคาเหล็กนะครับ ที่ อ่อนตัวลงในปี 65 แล้วก็เริ่มกลับพลิกฟื้นนะครับ ราคาเริ่มกลับมาสูงขึ้นในช่วงไตรมาสแรกปี 66 นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ราคาสินแร่เหล็กและผลิตภัณฑ์เหล็กทั่วไปเนี่ยปรับลดลงจากความต้องการการสะสมสินค้านะครับ เพื่อเตรียมรับมือกับการเปิดประเทศของจีนและก็ประเทศต่างๆ หลังมีการผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 นะครับ เพราะคาดว่ามีปริมาณสูงกว่าความต้องการที่เกิดขึ้นจริงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู TMT นะครับ ราคานะครับออกแนวด้านข้างนะครับผม ไซด์เวย์เนาะ เดี๋ยวเราให้กรอบนี้ไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่ากรอบเนี้ยถ้าหลุดมาต่ำกว่า 7.30 บาทเนี่ยก็กราฟอาจจะเสียทรงแล้วก็ได้นะครับ กับ 8.10 นะครับ ราคาต้องหลุดกรอบ ไหนสักเส้นหนึ่งนะครับ ถ้าหลุดเส้น 8.10 นะครับ เราก็จะ ยิงเป็นที่แนวโน้มขาขึ้นเนาะ แต่ถ้ากราฟเนี่ยมันหลุด 7.30 บาทเนี่ย เราก็จะยิงแนวโน้มไปขาลงนะครับ ถ้าใครติดตามหรือสนใจหุ้นตัวนี้อยู่นะครับ นะก็อย่าลืมทักเข้ามาได้นะครับ ถ้าราคากราฟนะครับ มีการหลุดหรือต่ำ หลุดขึ้น เด้งขึ้นไปสูงกว่า หรือหลุดมาต่ำกว่าราคาที่ผมตีไว้เนาะ สามารถทักมาทาง inbox ขี่ช้างช้อนหุ้นได้เลยนะครับผม ถ้าราคาหลุดขึ้นไปนะครับ แนวโน้มเนี่ยค่อนข้างน่าคาดว่า แนวต้านหลักๆนะครับ ก็อาจจะไปอยู่แถวๆไฮเดิมเลยนะครับ ก็คือประมาณ 12 บาทเนาะ แต่ถ้ามันหลุดลงมานะครับ มันก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า พื้นเนี่ยมันรับอยู่แถวๆ5 บาท แล้วก็มาที่ 3 บาท นะครับ มารับที่ 3.6 บาทกับ 5 บาทประมาณนี้มันรับค่อนข้างแรงเลยเนาะ อยู่ตรงนี้ประมาณ 6.55 นะครับ มีรับตรง 6.55 ด้วยนะครับ แนวโน้มนะครับโมเมนตัมตอนนี้นะครับ ราคาค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ อาจจะไม่มีอะไรเคลื่อนไหวมากมายนะครับ แล้วเหมือนกับว่าถ้ามันนิ่งอย่างเงี้ย ราคากราฟส่วนใหญ่นะครับ ถ้ามันนิ่งอย่างนี้นะครับ ราคากราฟส่วนใหญ่จะลงเนาะ ถ้ามันไม่มีข่าวอะไรมากระตุ้นนะครับ นะข่าวสุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะครับก็คือ ข่าว NER นะครับกวาดรายได้ Q1 ปี 66 นะครับ โต 661 ล้านบาท ตอกย้ำปี 66 นะครับ ขยายตลาดรองรับ นะโรงงานแห่งที่ 3 บมจ. North East Rubber นะครับผมหรือว่า NER เนี่ยโชว์งบไตรมาสแรกปี 66 นะครับรายได้จากการขายรวมเนี่ย 6,254.40 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 661.79 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น 11.83% กำไรสุทธิเท่ากับ 314.838 ล้านบาท ลดลง 154.51 ล้านบาท หรือลดลง 32.95% นะครับ จากราคาขายเฉลี่ยลดลงเนี่ยจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยสำหรับการเติบโตอีก 9 เดือน มุ่งเน้นการขายตลาดต่างประเทศ ทั้งในประเทศจีน สิงคโปร์ อินเดีย แล้วก็ไทยนะครับ เพื่อรองรับแผนการขยายโรงงานแห่งที่ 3 นะครับ การผลิตอยู่ที่ 172,800 ตันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข่าวด้านในกันดีกว่านะครับ อันนี้มาจากข่าวหุ้นธุรกิจนะครับ NER ขวารายได้ Q1 ทะลุ 6.3 พันล้านนะครับ โต 12% หนุนกำไรที่ 314 ล้านบาทนะครับ กำไรปี 66 นะครับกำไรขาดทุนปี 66 314 ปี 65 อยู่ที่ 468 ลดลงนะครับลดลงอยู่ กำไรขาดทุนสุทธิต่อหุ้นเนาะ 0.71 0.27 นะการเปลี่ยนแปลงนะครับการเป็นอยู่ที่ลบ 32.95% สำหรับ NER เนี่ยรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกมีกำไรอยู่ที่ 314.38 ล้านบาท ลดลง 32.95% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับที่ทำกำไรสุทธิไปได้ 468.89 ล้านบาทเนาะ สาเหตุเนี่ยมาจากต้นทุนขายนะครับที่มันมีค่าสูงขึ้นเนาะอยู่ที่สูงขึ้นมา 17.08% เนี่ย รายได้จากการขายต่างประเทศ 2,336.32 ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วน 37.35% ของยอดขายรวม ลดลงนะครับ 33.99 ล้านบาทหรือลดลงประมาณ 1.43% นะครับ อย่างไรก็ตามนะรายได้ จากการขายรวมเนี่ยอยู่ที่ 6,254.40 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 11.83% นะครับเมื่อเทียบกับ งวดเดียวกันของปีก่อนนะอยู่ที่ 5,592.61 ล้านบาท อีกทั้งเนี่ยมีต้นทุนขาย 5,646.82 ล้านบาทหรือคิดเป็น 90.29% ของรายได้จากการขายโดยแบ่งเป็นต้นทุนวัตถุดิบแล้วก็วัตถุดิบสิ้นเปลืองเนี่ยใช้ไป 5,468.06 ล้านบาทคิดเป็น 87.43% ของรายได้ นะครับ ต้นทุนเนี่ยเพิ่มขึ้น 4.01% นะครับโดยปัจจัยหลักที่ทำให้ต้นทุนวัตถุดิบของบริษัทเพิ่มขึ้นนะครับนะก็คือ ต้นทุนในการบริหารจัดการนะครับมีค่าสูงขึ้นนะครับก็ทำให้รายได้แล้วก็กำไร ทำให้กำไรของบริษัทเนี่ย ลดลงนะครับผม ถ้าบริษัทมียอดขายที่เท่าเดิมหรือใกล้เคียงเดิมแต่ต้นทุนมีการสูงขึ้นมันก็คือ แต่ รายจ่ายมันมีค่าสูงขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนนะครับสูงขึ้นไปด้วยนะครับ กำไรก็เลยลดลงมาเนาะ นะครับกราฟนะครับก็เลยร่วงนะครับผมกราฟร่วงนะครับตอนนี้ กราฟเนี่ยอยู่ในแนวทิศทางขาลงนะครับ ราคาเนี่ยลงมาอยู่ช่วงหนึ่งแล้วแล้วก็ดีขึ้นไปนะครับใกล้เส้นค่าเฉลี่ยแล้วกำลังตกลงมานะครับ ทิศทางอย่างนี้นะครับก็ให้รอไว้ก่อนเลยนะครับอย่าเพิ่งไปรีบเนาะอย่างนี้เนาะ ราคานี่เราก็มองไว้เลยนะครับเดี๋ยวอยู่เอาแนวรับเดิมเลยนะครับ ผมมองว่าให้มองแนวนี้เลยเนาะ นะครับประมาณ 4.5 นะครับผม นะตอนนี้เรายังไม่ต้องไปมองถึงขาขึ้นเนาะเมื่อกราฟยังเป็นลักษณะแบบนี้อยู่นะครับก็อย่าเพิ่งไปมองนะครับให้เราตีแนวรับเอาไว้แล้ว คอยเฝ้าสังเกตนะครับนะแล้ว เมื่อเวลาที่กราฟเนี่ยมัน ย่ำอยู่ที่เส้นแนวรับหรือว่ามันไม่เลยแนวรับนะครับอันเนี้ย อาจจะมีลุ้นอาจจะต้องเฝ้าติดตามนิดนึงเมื่อกราฟเนี่ยมันไม่หลุด แนวรับแล้วมันไต่อย่างเงี้ย มันจะทำยังไงครับมันจะทำให้เส้น EMA เนี่ยทยอยไหลมาอยู่ใกล้ๆถูกไหมครับทยอยไหลมาอยู่ใกล้ๆแล้วมันอาจจะทำให้กราฟนะครับดีดขึ้นเหนือเส้น EMA แล้วก็ไต่ขึ้นไป มันอาจจะเปลี่ยนโมเมนตัมก็ได้นะครับนะนั้นแสดงว่าตอนเนี้ยให้รอไปก่อนนะครับแล้วก็คอยติดตามอยู่ห่างนิดนึงก็ได้นะครับนะอันนี้พอจะห่างนิดนึงได้อยู่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้หุ้นตัวสุดท้ายนะครับของคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหุ้น NER เรียบร้อยนะครับครบทั้ง4ตัวเนาะ AAV LAN LANNA TMT NER นะครับ ก็ก่อนที่จะจบหรือลาจากคลิปนี้ไปนะครับก็ เช่นเคยครับก็อยากให้ฝากกดติดตามนะครับเพจขี่ช้างช้อนหุ้นหรือว่าช่องขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆจากทางเราต่อเนื่องต่อไปและก็ต่อไปอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Beautiful.